ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์ฟรงอาฮะวันนี้หมากับลูกพี่จะต้องไปฟิตตัวฟิตตนหัวหัวหัววับเว้ยฮุดซ้ายขวาฮุกฮักฮึกฮักเพื่อจะเป็นนักมวยแอแออีแอสุดแสนจะแข็งแกร่วเหรอเราจะต้องไปต่อสู้กับ guard Squid Game ตัวล่ำบึกบึกบากอะมากับลูกพี่จะเอาชนะเขาได้หรือเปล่าเราจะฝึกฝนตนกันจนแข็งแกร่วเป็น The Hulk เลยเหรอไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงฮาเฮขนาดไหน Let's go เฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยลูกกระจอกฮัสกี้เน่ดูสารล่าของพวกเราสองคน
ทำไมเราตัวมันเรื่องแบบนี้
เน่วันนี้ต้องมา Has Has
นี่อุ้ย level up
Has Has เน่ฝึกฝนร่างกาย
วันนี้เราจะไปต่อสู้กับผู้คุมที่เขาว่ากันว่าแข็งแกร่วที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องแข็งแกร่วมากกว่าพี่
แกจะกดคลิกรัวๆทำไมกดค้างก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยมาเบียว
เน่ดูยิ่งเราฝึกฝนโดยการชกลมชกอากาศไปเรื่อยๆเลเวลเราก็จะ
ไหน
up แล้วกล้ามเราก็จะขึ้นคุณผู้ดูดูเริ่มปูดขึ้นมาแล้วเห็นไหม
ว้าวจริงด้วยหมาเริ่มมีกล้ามหัวไหล่แล้วทุกคนซ้ายข่วาซ้ายขวาเสยมวยไทย
เน ฮัสกี้ เหมือนมีใครเอายางลบมาแปะหน้าอกเรา
หมาว่าเราพร้อมแล้วเราไปล็อกเนี่ยหมามีนวมด้วยหมาไปขโมยคนอื่นเขามาอีกที
เอ้ยฉันก็เบลืมใส่
อุ๊ยทำไมพี่ชายคนนั้นกล้ามโตจังเลยอะ
ว้าวกล้ามเป็นมันเริ่มโอ้โหกล้ามสวยเป็นจำนวนมากดูดิดูแต่ละคนเนี่ยฮัสกี้หรือว่าเรากระจอกวะ
เหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นแหละพี่
ต้องฝึกฝนก่อนฝึกฝน
เฮ้ยลูกก็พี่ฝึกซ้อมแบบนี้มันไม่มันต้องไปบูเบียวพี่
บูเบียวประลองฝีมือกับนี่ผู้คุมที่จะมาขัดขวางทางไม่ให้เราหนีออกไปฮัสกี้
แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ล็อกเอาช็อกโกแลตทาตัวทำไม
เอ้ยมันเป็นสีที่โอ้ยเน้นให้เห็นกล้ามเนื้อเยอะขึ้นไง
นี่ไงนี่ไง dungeon ตรงเนี้ยเนี่ยเขาเข้าไปเบียวกันในนี้พี่
จะไปลุยฮัสกี้
เนี่ยพร้อมมาก warm up นี่ไงผู้คุม
ไอ้พวกนี้ที่มันชอบรังแกคนไม่มีทางโซ่โอ้โหโอ้ฮัสกี้แม่งหมัดหนักว่ะเฮ้ย
นี่แน่
equip อะไรได้ไม่รู้นี่เกาะไหล
อุ้ยมีของให้ใส่เอาใส่ก่อนไรไม่ได้ยังไม่ได้ up อ่ะ
<laughs> วายฉันใส่ได้แล้วโอ้โหหล่อเท่เน่บอกเลยไม่ต้องถึงมือฮัสกี้ฉันจัดการได้เองอุ๊ยฮัสกี้ฉันก็โดน damage เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตาต่อไปหมาโชว์ให้ดูเฮ้ยจะเน้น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 เสยต่อยมวยไทย E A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  E E
ต่อยรัวๆแบบมั่วซั่วแม่ไม้มวยมั่วนี่เอง
เฮ้ยแม่ไม้มวยไทย E A E A D E A E E
จะอีแอร์ทำไม
E E E A ก็มวยไทยมันต้องมี
สีซอ
E A E A เพียงไหน
เสียงเหมือนสีซอให้ฮัสกี้ฟังงั้นน่ะเหรอ
ว้าวทุกคนดูหัวไหล่ของฮัสกี้อย่างกับลูกโบลิ่ง
ฮัสกี้มันมีหลายด่านให้เราฝ่าไปว่ะ มาโง่มันเริ่ม
ว้าวพี่เหรอ
ยากขึ้นเรื่อยๆ
พี่ล็อกมันมีตั้ง40ด่าน
ฝ่าออกไปด้วยกับบ้านของเราเลยฮัสกี้
เราจะไปถึงด่าน10ไหมอะพี่เหรอ
มันต้องถึงอยู่แล้วบอกเลยว่าสันติไม่ใช่ทางออกหนังถลอกต่างหากคือทางแก้นี่ S S S
เน้นบวกพี่ล็อกก็ดูเลือดตัวเองด้วยนะ
แกก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ
เน้นต่อยต่อยฮัสกี้ต่อย
S S S S
ฮัสกี้ต่อย
S
ไล่
S มันก็ทำไม
อเบ ล
มันเจ็บคอ
เดียวพี่
ดีหมาโง่แต่อย่างน้อยกล้ามเราก็โตขึ้นนะ
เฮ้ยหมอไม่ยอมพี่ล็อกใส่ชุดได้แล้วหมาใส่ไม่ได้
เฮ้ยเวลตันแล้วต้อง rebirth ก่อนทีหนึ่งนี่
นี่ใส่เกาะไหล่ใส่เข็มสขัด
อือหือ
ใส่รองเท้าผ้าใบ
เออหือ
up level ด้วยอ้าวฟรีเหมือนเดิม
บอกแล้วไง rebirth ปุ๊บฟีบเหมือนเดิม
แล้วทำไมผิวเราแตกลายเงี้ยพี่เหรอ
เอ้ยเราฝึกซ้อมเยอะไงฮัสกี้
แล้วชุดเกราะของเพื่อนเป็นกระดาษลังแขวแก้วมากเลยพี่เหรอ
เออมันก็ดูเท่ดีนะ
ลูกกูพี่มาเจออะไรก็ไม่รู้มันบอกว่า up summon เลยไม่รู้อะ
คืออะไรอ่ะ
ขอลองหน่อยอุ้ย เปิดประตูได้ว้าวห้องเลยไม่รู้ห้องที่เขียนว่า summon นะพี่เหรอ
โอ้จริงด้วยฮัสกี้ไหนลองเดินเข้าไปดูหน่อยสิ
ว้าวมายังได้สูบอ่ะแมน
ไม่ได้หรอกมันเป็นตัว legendary เลยนะ
ไหนขอลองเปิดตัวเดียว สูบอ่ะแมนอุ้ยสีม่วงสีม่วงมาได้อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยสีม่วงเหมือนกันเฮ้ยจะเปล่าวะตัวอะไรอ่ะ
เขาชื่อพี่ชายซิกมาพี่
ของฉันชื่อซิสเตอร์วาเลเรีย
แล้วเปิดอีกได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหได้เพชรฉันพอเปิด10ตัวไปเลยคุณผู้ดูช่วยเอาใจช่วยหน่อยนะครับไห่มา10ตัวไป
ตัวแรกเขามาคือ
เฮ้ยโอ้โหมีฮีโร่ว้าว ไม่รู้จักสักตัวเลยอ่ะ
พี่ล็อกมาได้ตัวตลกหน้าเกรงขามากเลยอ่ะ
ฉันก็ได้ตัวตลกว่ะมาก็ดู
จริงแล้วมาได้พี่ชายคนนี้พี่ชายซิกมาใส่แว่นตั้งหลาย
นี่เลยฉันพี่ชายตัวตลกโบโซ่
ลูกคุณพี่ดูมาได้ชุดใหม่
ชุดอะไรอ่ะ
มาสามารถคราฟเอาของเกลือๆมารวมกันเป็นของหล่อเท่ได้พี่ลองดูชุดของหมาดิ
เอาแล้วมันฉันยังทำไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ปลดล็อกไง
เฮ้ยโอ้โหน้อยหน้าฮัสกี้ไปแล้วนี่ไงตังค์ไม่พอ <laughs> ขาด5กุญแจ
แต่หมาไม่ไหวแล้วหมาขอกลับไปตัวสีเดิมได้ไหมสีที่หมาน่ากลัวเป็นจำนวนหมา ลูกพี่พอไปเบียวยังคราวนี้เรามีลูกกระจอกไปเบียวเป็นเพื่อน
จัดไปสิจ๊ะ
Let's go
หมาโง่ใครเอาแตงโมมาครอบหัวฉันวะ
ก็ไม่หรอก
<laughs> บอกแตงโมอุ้ยมีเพื่อนไปกับเราด้วยเอาไม่ใช่นี่มัน
ลูกกระจอกหมา
ไปเร็วพี่รอย
อุ้ยมีเพื่อนมาด้วยพี่หรอกนี่
ไม่เหงาไม่เศร้าไม่แซดอีกต่อไปเป็นไงล่ะมากับเพื่อนบอกเลยว่าเสียงดัง
เขาชื่อพี่หลอยพี่หรอ
รอยก็พอ <laughs> หลอยเหรอรอยจังหู้งี้เหรอ
ไอ้จ้า
บอกเลย guard Squid Game ถ้าไม่ได้พกปออือนอมานี่บอกเลยไม่ได้กินเราหรอก
เฮ้ยพี่ลองมาเชื่อมั่นคราวนี้เราต้องชนะได้แน่นอน
หมาโง่ถ้าเกิดมันหลังๆมันเอาปออือนอมาสู้กับเราเราทำไงวะ
ต่อยให้เร็วกว่าปออือนอไงพี่แล้วไหน
ไปติดกี้โบซะแล้ว
ไอพี่ชายลูกกระจอกของ husky เขาช่วยบูทให้หมาได้เงินเยอะขึ้น
ส่วนของฉันช่วย boost ให้เลเวลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนี่บวก EXP
นี่มา ต่อย
S S S ตุบตับตุบตับ
นี่ไงผ่านด่านมาด่าน10แล้วพี่ลองเจ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยตัวบอส
โอ๊ยโอ๊ยกล้ามโต อุ้ย
Squid Game กล้ามโต
เขาต่อยแรงด้วยพี่ลองก็ต้องหลบ
ไอตัวนี้เหมือนที่เราเคยไปหนีเมื่อชาติปางที่แล้วฮัสกี้ใช่ป่าวะ
ใช่เลยพี่ลองหลบเร็วเข้าเขาจบด
ไม่มีหลบบุกตะลุยอย่างเดียวแน่
ี เลยแค่30ด่านเองพี่หรอก
เองเหรอวะ
นี่ไงปอสระอือนอมาแล้วนินนะอย่าใช้อุปกรณ์อย่าใช้อุปกรณ์
เฮ้ยโอ้โห ขี้โกงนี่หว่าอย่าใช้อุปกรณ์เด้
คนจริงเขาใช้แต่หมัดหมาที่มันดูดเลือดรู้จักเปล่าเน่เน
นี่ <laughs> เฮ้ย่ มันคนละหมัดกันนะหมัดนั้นดูแบบสกปรกว่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ฉันจำกัดตัวที่มันถือปออือนอก่อน
หมัดที่แบบพอเดินออกมาแล้วโดนเจเจบี้มันจำเลย
คนละหมัดกันแล้วทุย ดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ <laughs> ตุ๊บตับตุ๊บตับดูไม่รู้เรื่องเลยฮัสกี้
ตะลุมบอล นี่ทุกคนหมามีอุปกรณ์ใหม่ท่ามกลางสมรภูมิเนี่ยแหละเก็บของมาตอนเนี้ยแหละ
ไอ้หมาโง่ เขาจะตัวเย่กันหมดแล้วบังคับเลยตอนนี้
โอ๊ยเจ็บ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 มาต่อยหมาจะไปต่อย
และเพลงหมัดมวยเราไม่มีท่าอื่นแล้ววะหมาโง่มีอยู่ท่าเดียวเลยเนี่ยโอโนโอโน
ต่อย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยมันเริ่มแขวแก้วพี่ล็อกเริ่มสู้ไม่ไหว
หมาโง่หมาโง่เราส่งพี่ชายลอยไปนำหน้าไหมแล้วเรายืนอยู่ด้านหลังเอาป่ะปะ
พี่ล็อกเขาแขวแก้วกว่าเราต้องเยอะนะพี่ชายลอยจัดการเลยว่าจะอย่าทำหมา
โกย โกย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 อุ้ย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 หนีไม่ได้ว่ะมันมีเครื่องยิงมันมีเครื่องมือเบเบล
ก็ มายังอยู่กับพี่ลอยว้าวสุดยอดไปเลยคู่หูใบเน้นนะเชื่อมันมาผ่านได้แน่นอน
เมื่อกี้แกพูดอะไรนะกู้ใหม่อย่างนั้นเหรอ
ก็พี่ล็อกแอบไปว้าวพี่ล็อกไปยังผ่านอยู่เลยอ่ะ
เป็นไปได้เหรอ
เน้นนะโอ้โหด่านนี้ผู้คุมหน้าตาเหมือนเดิมแต่เหมือนจะตีแรงขึ้น พี่ล็อกก็ซ้อมไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
S S
ว้าวยังผ่านอยู่เลยพี่ล็อกหมาไปด่าน16แล้ว
อะไรวะครับคุณผู้ชูดมคุณผู้ดมชูคุณผู้ดูชม
แต่เลือดพี่ชายเบล
ดีฮัสกี้
กำลังจะบอกเลยว่าเลือดพี่ชายลอยกับฮัสกี้นะแค่ยุงกัดก็น่าจะตุยเย่แล้ว
เราต้องการของที่แข็งแกร่งมากกว่าเด
ต้องไปเสริมแก้วก่อนพี่
เมื่อกี้ฉันงอนอยู่แกบอกว่าใครเป็นคู่หูคู่ใหม่นะ
โอเอพี่ล็อกหมาพูดเล่นโอเอกอกกีกอกอปอปีโป เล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 โลโกเบ
ตื่นเต้นแล้วฮัสกี้
มาได้ไซตามะที่ชื่อไซโตมะพี่เหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นี่
ว้าวใส่โตมา
สุดยอดไปเลยแล้วต้องแขวแก้วแน่นอนพี่เราคนเนี้ยเขาต่อยทีเดียวตัวเย่กันทั้งจักรวาล
นี่ใช่เลยที่สำคัญฮัสกี้ฉันปลดล็อก skill มาดูนะดูนะนี่และแถมได้ partner คนใหม่เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ heal ตัวเองได้ด้วยนี่ Healing Factor
เขาชื่ออะไรเขาชื่อน้องเว้ยเฮ้ยอ่ะพี่
เว้ยเฮ้ย ชื่อเหวยชื่อเหวย
ลองดูพี่ลองดู
อะไรอะไร
จับตาดูพี่ชายไซโตมาให้ดี
เฮ้ยโอ้โห ล้อเท่
เขาช่วยมาต่อสู้ได้ด้วย
จัดไปฮัสกี้ฉันว่าเราแขวแก้วแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า
คราวนี้เราพี่ลองไปแล้วเขา
เราต้องพิชิตให้ได้ไป
หนินเนี่ยมาเลยให้ชอ
นี่ฉันมี auto fight ด้วยฮัสกี้ไม่ต้องกดเองให้เมื่อยต้มไหจะเปิดนี่โอ้โห
นี่เนี่ยพี่ชายสายตามวย
ต่อยหน้าไหม้ไฟติดคิ้วเลยว่ะ
หมอมีท่าพิเศษฮิวตัวเองได้ด้วยนะพี่
นี่เพิ่มพลังป้องกันนี่ โหเกมนี้มันใช้ได้เลยฮัสกี้
มาเชื่อมั่นพี่ล็อกเราไปถึงบอสใหญ่ได้แน่นอน
ไม่ต้องรีบพูดมันเพิ่งจะด่าน9เองจะรีบพูดไปไหนฮะ
จัดการเลยพี่ไซตามา ก็ดูดิเลือดเรายังไม่ลดสักติดอ่ะ
นี่ไงเตรียมแล้วเนี่ยมันไอตัวถือปออือนอมันจะเริ่มออกมาแล้ว
อ๋อหมาลืมไปหมามี skill heal ตัวเองนี่เองไม่น่าละเลือดไม่ล้นเลย
ฉันก็มีทั้งบวกพลังป้องกันแล้วก็ฮิลตัวเองได้ด้วยความแรงในการฮิลเท่ากับฉี่แมวอ่ะ
พี่ชายไซตามวยจัดการ นี่โจมตี ฮิวตัวเองด้วยนี่ใช้มันทุกท่าที่มีพี่ล็อก
เพลงหมัดเพลงมวยเพลงหมัดเพลงมวย
พี่ชายไซตามวยต่อยไหนอะพี่ชายหันไปทางไหน
ต่อยมั่วต่อยซั่วหมดแล้วเนี่ย
จัดการเลยพี่ชายไซตามวย
น้อยเขาใช้หมัดมวยกันมาถือปออือนอขี้กองอย่างนี้ต้องเจอสั่งสอนซะหน่อยโอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วไอตัวกล้ามโต
พี่ชายไซตามวยจัดการ
ไอตัวกล้ามโตมาอีกแล้ว
ฮิวตัวเองแป๊บ
มองแล้วไม่เห็นเลย
พี่ล็อกเลือดพี่ล็อกกำลังจะ มายังอยู่พี่ชายไซตามวยจัดการ
เดี๋ยวด่านต่อไปมันก็แอบครับคุณผู้ดูเชื่อไหม
เน้นนะพี่ชายไซตามวยจัดการนี่ฮิวตัวเองแบบหล่อเท่นี่ต่อย
ยังไม่แอบอีกเหรอ
ต่อยยังไม่แอบหมาจะเอาชนะเขาให้ได้ พี่ลองมาว่าหมาจะมวยต้องพี่ชายไซตามวยเนี่ย
ยินดีด้วย
นี่ปล่อยท่า
ยังอีกเหรอฮัสกี้
เฮ้ยก็หมาแข็ง หมาสู้ได้แน่นอนพี่ลองมาเชื่อมั่นเบ
<laughs>
ท้อแท้
ฝึกต่อแป๊บ
ลูกก็ไม่ในที่สุด ใจ
เจ๊โอ้ในที่สุด
แล้วล้มไอ้บอสตัวนั้นนี่ได้แล้วตัวนั้นนี้คืออะไร
ด้ วยอันนี้ส่งของพี่ชายลอยนะครับพี่ชายหลอยเข้ามาช่วยเรา
ใช่แล้วได้พวกมาเพิ่มอีกหนึ่งคน
เราก็เลยผ่านด่าน20มาได้แต่ดูเลือดด้วยนะดู HP หน่อยนะ
เฮ้ยเลือดหมายังเยอะอยู
เยอะกี่โมงจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
่ โจมตีเข้าไป
โจมตีเข้าไปอัพ skill ไปด้วยอัพเลือดก่อนเลย ไม่รู้จะอัพอะไรก็อัพเลือดนะครับคุณผู้ดูชม
ด่าน25แล้วพี่หรอก
อีกตั้ง25ด่านมันจะรอดไหม
โอ๊ยโอ๊ยมาเจ็บโอ๊ยโอ๊ยมาเจ็บ
ช่
โอ๊ยโอ๊ยมาเจ็บแล้ว
วยกันคอมเมนต์นะครับคุณผู้ดูชมว่าเราจะรอดไปถึงด่าน40ไหม
นี่ไงเรายังอยู่เรายังแข็งอยู่
อุ้ยฮัสกี้จะได้อุปกรณ์ใหม่เน่ดูดิ
ได้เลย
ดูที่จะสวมใส่เด้เห็นไหมดูตรงเอวฉันเด้
ดูรู้เรื่องกี่โมง
<laughs> ทุกคนยืนทับซ้อนกันหมดเลยไม่มีใครดูอะไรออกนั้น
ต่อสู้
27แล้วว้าวเลือดฮัสกี้เลือดฮัสกี้กับเลือดพี่หลอย
ช่วย
ไม่น่าเกิน30ครับคุณผู้ดูชมคุณผู้ดมดู
งั้นหมาหยุด auto fight ก่อน
แม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยศิลปะต่อสู้ศิลปะต่อสู้
FC เขารู้หมดเอาพี่หลอยตัวแย่ไปแล้วพี่หรอก
ลายต่อไปก็น่าจะเป็นแกนั่นแหละฮัสกี้ S S S
เน้นนะปล่อยท่าพี่ชายสายตามมาจัดการ
S เฮ้ย
เบล
ยัง <laughs> ฮัสกี้ยังอยู่ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ โอ้ my god ฉันยังอยู่เว้ยฉันจะฝ่าไปเห็น
ว้าวทุกคนดูชุดใหม่ของเรามีกรงเล็บบัวบุรีด้วย
เป็นกองเล็บที่บอกเลยว่าเอามีดทำครัวแม่มาติด4อันนะครับ
ส่วนของหมาเนี่ยขโมยคัตเตอร์เก่าๆจากเจ๊มาแปะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าชุดนี้จะทำให้เราชนะบอสได้หรือเปล่า พูดเลยว่าไม่ได้อะลองมาแล้วตัวเย่เหมือนเดิม
ไปได้แค่ด่านที่30 ฝ่าเท่านั้นเองครับ
ขอพวกเราไปฝึกฝนตนให้แข็งแกร่งก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาล้างตาล้างตูดกันนะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่เหมือนเดิม ลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปนะ
Yes.
เจอกันใหม่คลิปหน้า
Yes.
ว้าเพ่